เนยนมเนี่ย นี่เอง ต้นตอกลิ่นหอม ต้นตอกลิ่นหอมอยู่นี่เอง ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำดอกกายระยองนะ งานวันพ่อแห่งชาตินะครับ ตั้งแต่วันที่คุณเห็นนะ ถึงวันที่ 10 ธันวา เป็นของฝันของฝากทานล่งทานเล่นได้หมดเลย ฟ้องด้วยภาพไม่ได้โม้นะครับ ป๊อปคอร์นคั่วใหม่ๆ อุ้ย มีป๊อปคอร์นมีป๊อปคอร์นเขย่าด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีหลายรสค่ะ
โอ้โหคู่แข่งไก่เขย่าอันนี้ป๊อปคอร์นเขย่า นี่นะฟ้องด้วยภาพเลยคั่วกันใหม่ๆอยู่ข้างหลังนู่น ไม่ทันนะครับ ขายดีจริงๆนะครับ
เนยนมหนึ่งแล้วก็คาราเมลหนึ่งนะคะ